เริ่มจากฟังคุณพี่สุวินันท์ก่อนนะฮะ
ค่ะ
วินาทีนั้นตัดสินใจอย่างไรครับเพราะว่ากาดของปปส.หรือว่าคนก็คุมกันแน่นแล้วเราต้องไปถกเถียงกับเขาไม่กลัวเหรอฮะ
วินาทีนั้นไม่ได้มีความกลัวเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าเราเลือกตั้งมาทั้งชีวิต
ครับ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้เลยอ่ะไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้เลย
คือเลือกตั้งเราไปทุกครั้งอยู่แล้วเนาะ
ไปทุกครั้งแล้วไม่เคยเจอบรรยากาศนี้เลย
ครับ
แต่บรรยากาศนี้รู้สึกว่าเรากำลังจะโดนปล้นน่ะปล้น
อืม
อืม
สิทธิ์น่ะ แล้วรู้สึกเหมือนกับแบบเอ้าแล้วคุณเป็นใครอ่ะคุณ
อืม
มาขัดขวางสิทธิ์ของเราอ่ะ
ครับ
หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเราใช่ไหมคะ
ครับครับ
ก็รู้สึกว่าชั่วโมงนั้นยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ยังไงฉันก็ต้องเข้าไปให้ได้
สถานที่ที่เกิดเหตุนี่คือที่ไหนนะ
ที่เขตสวนหลวงค่ะ
เขตสวนหลวง
ใช่ค่ะ
ครับครับแล้วตอนนั้นเขายังไม่เปิดไม่เปิดหรือว่าเปิดแล้วครับเวลาตอนนั้นกี่โมง
ตอนนั้นประมาณ8:05 นาทีประมาณ
8 โมง
ก็คือต้องเปิดหน่วยเลือกตั้งแล้ว
นั้น จริงๆเปิด
ครับ
เปิดแล้วครับ
หน่วยเลือกตั้งแล้ว
แล้วพอเข้าไปปั๊บนี่ได้ใช้สิทธิ์ไหมฮะ
คือตอนที่ปีนเข้าไปแล้วเนี่ย
เขาปีนเข้าไปแล้วเนี่ย
ได้ใช้สิทธิ์ค่ะได้ไปการและไปกาคนแรกแล้ว
อืม
ครับ
ก็คนเดียว
ครับ
อ้าว
ด้วยค่ะ
อ๋อครับ
ทำไมฮะ
เขาก็ปิดหลังจากนั้นก็
เพราะว่าเราเป็นคนปีนเข้าไปไงคะคน
อ๋อ
คนอื่นเขาเข้าไม่ได้ครับ
ที่ปีน คนอื่นเข้าไม่ได้แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ยังออกไม่ได้เลย
คน
แล้วเสียง
อ๋อ
ที่ไปกาเนี่ยตกลงเขาจะนับเราไหมฮะหนึ่งเสียงที่เราไปกาเนี่ยหรือว่า
เขาก็ต้องนับอะเนาะ
ยกทิ้งไปเลย
ก็อย่างที่บอกว่าเท่าที่ทราบข่าวตอนนี้ว่า กกต.ได้ข่าวมาว่าเขาอาจจะยกเลิกหรือเปล่า
ครับ
อ้าว
อ๋อ
เราก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ทีนี้ว่าเราก็ได้ไปใช้สิทธิ์แล้วแหละ
ครับ
ถูกไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะตกลงกันยังไงแต่ก็ถือว่าเราได้ไปใช้สิทธิ์แล้ว ถูกไหมคะ
ครับ
แต่ว่าวันที่ไปเนี่ยมีคนอื่นไปด้วยไหมคือวันเลือกตั้งเนี่ยเป็นหน้าที่ของพลเมืองซึ่งคงจะมีคนไปเลือกตั้งเยอะตอนที่ไปถึงเนี่ยมีคนอื่นที่จะไปเลือกตั้งอยู่ในจุดเกิดเหตุบ้างไหมครับ
ครับ
คือตอน
คนที่มีความต้องการคล้ายๆกับคุณเนี่ย
โอเค คือตอนที่เราจอดรถอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราเดินข้ามไปเนี่ยนะคะแล้วช่วงสัก100 เมตรก่อนถึงประตูรั้ว
ครับ
ครับ
สแตนเลสที่เห็นในภาพเนี่ยนะคะก็เห็นคนเนี่ยยืนกอดอกแล้วก็ทำหน้าไม่คือทุกคนไม่พอใจหมดมีผู้ที่จะไปใช้สิทธิ์เนี่ยน่าจะประมาณสัก30-40 คนแล้วตอนนั้น
ออกไปยืนรออยู่แล้วแล้ว
อ๋อไปยืน
มี
ก็ถู
รออยู่แล้วไม่พอใจแต่ทำอะไรไม่ได้
ยืนรออยู่แล้ว ถูกต้อง
ครับ
กปปส
ค่ะแต่ยืนรอใช่ค่ะแต่ยืนรอเนี่ยห่างจากประตูสัก50
ขวางอยู่
เมตรเพราะอีก50 เมตรกปปส.หรือว่าม็อบนกหวีดเนี่ยเอาไปหมดแล้ว
อืม
มีเยอะไหมครับถ้าตัว
ใช่ไหมคะ
กปปสไป
คนจากกปปสฮะ
ก็ตอนนั้นก็ คือเต็มพื้นที่อะค่ะเต็มพื้นที่ประตูซึ่งประตูเนี่ยเป็นประตูสแตนเลสทั้งสองฝั่งเลยมีประตูสอง
อืม ครับ ครับ ครับครับ
อืม
ด้าน
อ่าฮะ
คือสรุปเต็มทุกประตู
อืม
อืม
นะคะแต่ชั่วโมงนั้นเราก็รู้ว่าคือเรามองเราแยกได้ว่าตรงไหนคือผู้ไปใช้สิทธิ์
อืม
อืม
ครับ
แล้วก็กลุ่มไหนคือผู้ที่มาคัดค้านมันชัดเจนมากเลย
อืม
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 สำหรับหน้าตาแล้วก็สำหรับท่าทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แต่จังหวะที่ไปเนี่ยเมื่อเห็นว่าผู้ที่ไปเลือกตั้งคนอื่นๆเนี่ยเขายืนอยู่ฝั่งหนึ่งส่วนกปปสฝ่ายล้มการเลือกตั้งฝ่ายขวางการเลือกตั้งยืนอีกฝั่งเนี่ยอะไรทำให้เราตัดสินใจเป็นคนแรกที่เดินข้ามจากฝั่งนี้ไปเผชิญหน้ากับฝั่งนู้นเพื่อทะลุไปเลือกตั้ง
บ่นกันอย่างเดียว
ค่ะคือฉันรู้สึกว่าโอเคทุกรู้บรรยากาศว่าทุกคนเนี่ยไม่พอใจ
อืม
ที่ว่าทำไมเขาต้องมาขัดขวางเราถึงขนาดนี้แต่ชั่วโมงนั้นคิดอย่างเดียวว่า
อ่า ไม่มีใครกล้าเนาะ
ชั่วโมงนั้นคิดอย่างเดียวว่า แล้วถ้าเรายืนแบบนี้เราชักสีหน้าหรือเราแสดงไม่พอใจอย่างนี้เขาสนใจไหมกับความรู้สึกเราแบบนี้คุณไม่ได้
อืม
อ๋อ
สนใจความรู้สึกเราเลยเพราะฉะนั้นเราได้แค่ยืนเหรอ
เออ
เราได้แค่ชักสีหน้าเหรอ
อืม
อือ
เป็นไปไม่ได้คนเราสัญชาตญาณทุกคนมันต้องต่อสู้
อืม ครับ
อืม
ถูกไหมคะเพื่ออะไรเพื่อสิทธิ์ของเราเราไม่ได้ต่อสู้เพื่อลุกลานใครเราไม่ได้ต่อสู้เพื่อจะทำให้ใครเดือดร้อน
อือฮึ ใช่ อือฮึ
นี่คือต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของเราแท้ๆซึ่งทุกคนมีสิทธิ์
อืม
คือคนไทยทุกคนมีสิทธิ์อะแล้วเมื่อถึงโอกาสจะต้องใช้ทำไมเราไม่ต่อสู้เลย
เออ
อืม
ครับ
แค่ยืนเฉยๆ
ครับ
ก็เลยปีนเลยตัดสินใจปีนเลย
โอเค เลยก็เลยตัดสินใจช่วงนั้นพอตัดสินใจงั้นปั๊บเดินเข้าไปเลย
เดินเข้าไปเลยอา
เพราะว่าช่วงประตูเนี่ยมาถึงกับกลุ่มของผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยน่าจะประมาณสัก30 เมตรได้เนี่ยนะ
อืม
ครับ
ก็ ผู้ที่ยืนไม่พอใจก็อยู่ตรงนั้นแต่เราก็เดินปรีเข้าไปเลย
อา
ฝ่าฝูงม็อบเข้าไปเลย
ครับ
อืม
ซึ่งชั่วโมงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเช้าอยู่ม็อบก็อาจจะแบบว่า
ไม่ยัง
ยังไม่
ไม่ มีอารมณ์อะไรมากอา
ฮึกเหิมเท่าไหร่
อืม
ใช่ไหมคะเราก็เดินเข้าไปแล้วเราก็ไปคุยกับเขาว่า เข้าประตูไหนได้คะ
เออ
อืม
เขาก็บอกว่า
ไม่ได้
เข้าไม่ได้
เออ
อันนี้คือพยายามจะไปขอเข้าดีๆ
ใช่ข
ใช่ค่ะ
ก่อน
อกปปสก่อนอาครับ
ใช่ค่ะขอก่อนซึ่งตอนที่คุยก็เป็นการ์ดนะคะ
ครับ
อาใช่
ปิดหน้าปิดตามาเลยมาเรียนก็ไม่ได้กลัวไอการแต่งกายแบบนั้นเลยเพราะเราถือว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วเรา
เออๆครับ อืม
ครับ
ก็ไม่ได้ไปพูดจาดูถูกเหยียดหยามเขาด้วย
ครับ
ดิฉันก็เลยเข้าไปบอกว่าเข้าประตูไหนคะเขาบอกเข้าไม่ได้
อะฮะ
ดิฉันก็เลยพูดอย่างที่เห็น
อาใช่ครับ
ในภาพนั่นแหละค่ะก็
อืม
ครับ
จากคำพูดที่ดิฉันพูดไปเนี่ยมาดูย้อนหลังดิฉันก็รู้สึกว่าดิฉันก็ไม่ได้พูดจาหยาบ
ใช่
ครับ
คายตรง
ๆๆๆ
ไม่มีฮะครับ
ไหนเลยนะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ก้าวร้าวไม่ได้ตรงไหน
อืม
ครับ
เลยซึ่งเราพูดจาที่ตรงมากแล้วชัดเจนมากว่า
ครับ
เรามาเ
มา
อืม
พื่ออะไร
แล้วทำไมต้องมาขัดขวางเราด้วยใช่ไหม
แล้วทำไมต้องมาขัดขวางเราด้วย
ครับ
แต่หัวใจคือวันณวินาทีที่ก้าวเท้าออกไปเนี่ยคือคิดไว้แล้วในใจว่าฉันต้องออกไปต่อสู้
ถูกต้องถูก
ฉันจะไม่ยอม
อืมอืม
ต้องค่ะเพียงแต่ว่าตอนที่คุยกับเขาแล้วเขายังไงก็บอกว่าเข้าไม่ได้ยังไงก็เข้าไม่ได้คือหลังจากที่โต้เถียงกันอย่างที่เห็นในภาพเนี่ย
อืม อืม ครับ
เขาบอกยังไงก็เข้าไม่ได้หลังจากนั้นปั๊บดิฉันก็คิดว่าคงคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ
อืม
เออ
ครับ
ถูกไหมคะ
ตัดสินใจปีนเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
อา
ตัวระบบการเลือกตั้งนี้มีความสำคัญต่อคุณสุวินันท์ยังไงฮะ
เออทำไมต้อง
คือจะบอกว่า
เสี่ยง
เรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยถ้าเมื่อถึงในอายุที่เราสามารถที่จะเลือกตั้งได้ถูกไหมคะทุกคนก็ต้องไปใช้สิทธิ์มันเป็นหน้าที่ด้วยแล้วมันเป็นสิทธิ์ด้วย
อืม
ถูกไหมคะจะบอกว่าไม่ไปใช้สิทธิ์คุณไปใช้เนี่ยคุณจะโนโหวตหรือไม่เลือกใครมันก็ได้แต่มันเป็นสิทธิ์และเป็นหน้าที่ไปพร้อมๆกันสำหรับคนไทย
อืม อืม ครับ
หน้าที่แค่นี้คุณยังรับผิดชอบไม่ได้คุณจะไปรับผิดชอบหน้าที่อะไรได้
อืมอืม
อืม
ถูกไหมคะแม้กระทั่งคุณจะเกิดอุปสรรคไงคุณก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่ของคุณให้ได้
อืมครับ อืมอืมครับอ่ะมาที่พี่พิจาริณีบ้างนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือเขตไหนครับที่ไป
เขตจตุจักรค่ะค่ะไปที่
จตุจักรนะครับ
เซนต์จอห์นโพลีเทคนิค
ครับ
อ๋อครับแล้วไปตอนมืดเหรอฮะถึงต้องเอาไฟฉายไปด้วย
ค่ะ อ๋อไปตอนสว่างค่ะไปตอน 8 โมง
ไปตอนสว่าง
อยากดู
กว่า
อ่า
ไฟฉายครับ
นะคะ
แล้วทำไมต้องเอาไฟฉายไปด้วยอะฮะ
คือเอาไฟฉายเนี่ยดิฉันก็คิดว่าเขาจะต้องมีม็อบมาขวางทางดิฉันแน่เลย
อา
แล้วมันก็อาจจะบังทางนะคะดิฉัน
อืม
อ๋อ
ก็เอาไว้ส่องสว่างอะค่ะขอทางนะ
ครับ
ครับ
อ๋อ
คะเป็นส่องขอทางด้วยแล้วก็ส่องสว่างด้วย
แต่ว่าเวลาตอนนั้นเนี่ยมันก็สว่างพออยู่แล้วถูกไหมฮะเห็นชัดทุกอย่างแล้วแต่เอาไปเนี่ยเพื่อไปบอกว่ายังไงฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นการขอทางเข้าไปในตัวนะคะ
อืม
คือ
อา
ครับ
ขอทางให้ดิฉันไปใช้สิทธิ์นะคะ
อืม
อา
ซึ่งตอนที่นั้นไปนี่ก็ดิฉันก็เดินไปเขาก็ เขาก็ยังยืนอยู่ระเกะระกะประมาณไม่ถึง 100 คนนะคะ
ครับ
ครับ
อ่า
นั่งนั่งยืนยืนเดี๋ยวก็เดินไปจนเกือบจะถึงแล้วค่ะอีก5 เมตรจะถึงเนี่ยเขาเกิดรู้ตัวขึ้นมา
อืม ครับ รู้ตัวว่าเราจะเข้าไปใช้สิทธิ์
ว่า เราจะไปใช้สิทธิ์ตอนแรก
อ่า
อืม
เขาคงคิดว่าเราเป็นม็อบมั้งคะ
อ๋อครับ
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมคะเพราะเขาก็คงไม่รู้ว่าทำไมมีคนผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าไปในนั้นก็คิดว่าพวกเดียวกันเขา
เพราะ ครับ อ่า
ครับ
ก็นอนลงระเกะระกะ ไม่ให้เดียนเดิน
นอนเพื่อขัดขวางไม่ให้เดินเข้าไป
ขัดขวางไม่ให้เราเดินเข้าไป
อืม
ครับ
เดียนก็เดินแหวกไปตามที่มันมีช่องทางเดินนะคะ
แล้ว อ๋อครับอืม
พอแหวกไปได้สักพักหนึ่งเขาก็เอา มาเบียดกัน
ครับ
แบบว่าเดินไม่ได้คือถ้าเดินเนี่ยเดี๋ยวต้องข้ามคนต้องเหยียบคน
เพื่อ เพื่อไม่ให้เรา ต้องไปเหยียบ
ครับ
อ่าครับ
แน่นอน แล้วเขาก็มาฉุดแข้งฉุดขาฉุดมือฉุดไม้
ใช่ครับ
อ๋อ
ฉุดอะไรทั้งหมดนั้นนะคะแล้วก็เอา
อ๋อ พระ
ธงชาติคลุมดึงนะคะก็คือจะเกิดการรุนแรงเกิดขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวก็ไม่ยอมเดี๋ยวก็สะบัดนะคะ
อ๋อ อืมอืม ครับ
อืม
แล้วก็มีคน พูดบอกว่าอย่าให้ปล่อยเขาไปอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อครับ
นะคะคืออย่าไปรุมเขา
อือฮะ
เดี๋ยวก็เลยคิดว่าเขาอาจจะมีอารมณ์ที่มืดมัวนะคะหรือว่ามีอารมณ์ที่โกรธแค้น
อืม ครับ
เข้ามาหน้าที่ของเขา
เออ
คือเข้ามาหน้าที่ม็อบเข้ามาหน้าที่
ครับนี่ในภาพคือข้างล่างนี่ก็คือเหยียบคนอยู่ไหมฮะหรือว่าอ๋อ
ไม่ได้เหยียบคนนะไม่ได้เดินแล้วค่ะตอนนี้ไม่ได้ก้าวแล้วเพราะเดินไม่ได้
อ๋อไม่เดินแล้ว
อืม
อ๋อ
เดินไม่ได้เขานอนอยู่
แล้วคนก็กำลังถกเถียงอะไรฮะก็คือกำลังจะบอกว่าอย่าเข้าไปเหรอหรือไง
เขาด่าด้วยเขาถกเถียงด้วยนะคะ
เขาอ๋อ อ่า
อืม
ที่ตอนนี้เดินไม่ได้แล้วแล้วเดียนก็เลยเอาไฟฉายส่องทางแล้วก็
ครับ
ครับ
ชูไฟฉายให้เขาแสงสว่างขึ้นมาแต่ว่าเขาก็ได้คิดนะคะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
คือเขาเงียบลงก็สงบลงแทนที่จะมายื้อยุดฉุดกระชากเขาก็อาจจะฉุกคิดแสงสว่างว่านี่มันเป็นนัยยะของอะไร
อ๋อ อ๋อ
นะคะ
อืม
นัยยะของแสงสว่างนี่คืออะไรนะคะ
อืม อืมครับ
คือ
แต่ดูที่พี่เดินเนี่ยนะครับคือคลิปจริงๆเนี่ยมันยาวประมาณ5นาทีแล้วพี่เดินด้วยความที่จะพยายามจะไม่ไปเหยียบไม่ไปกระทบกับทั้งกระทั่งกับพวกที่
อืม
ค่ะ
ขัดขวางมากเลย
ก็ตอนที่หยุดนี่คือเดินไม่ได้แล้วเพราะ
ครับ
อืม
ว่าถ้าเดินแล้วจะเหยียบคน
อืม
ครับ
นะคะแล้วเขาก็บอกว่านี่ธงชาตินะอย่าเหยียบก็คืออย่าว่าอย่าอย่างไรค่ะคนก็เหยียบไม่ได้ธงชาติก็เหยียบไม่ได้อยู่แล้วเดีย
อ๋อ ครับ
คือยังไงก็คือจะไม่ให้เราเดิน
นก็ยืนอยู่กับที่
ครับ
ใช่เดียนก็ถึงยืนอยู่กับที่แต่เดียนยืนอยู่กับที่แต่เดียนก็ชูไฟฉาย
อืม อืม ครับ
ครับ
ว่าดิฉันต้องการมาหาแสงสว่างนะคะ
อ่าอ่า
แล้วไม่กลัวครับ
แสงสว่างต้องเกิดในประเทศไทยนะคะ
ตอนนั้นไม่กลัวฮะแบบพวกนี้นอนขวางอยู่ตั้งเยอะแยะแล้วคน
อ๋อ ครับ
ผมคิดว่าผู้ชายเนี่ยตัวใหญ่ๆอย่างผมไปเจอพวกนี้เยอะผมก็กลัว
อืมเขาพูดอะไรเนี่ยเขากำลังต่อว่าหรือเขาด่าเหรอยังไงฮะ
เขา ต่อว่าเขาก็ทั้งต่อว่าทั้งว่าด่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็บอกว่า
เออเขาว่า
คุณจะไปเลือกตั้งทำไมพวกนี้เขาคอร์รัปชันหรืออะไรเงี้ยคือเดียนก็ไม่ได้เถียงกับเขานะเพราะเดียนตัวคนเดียว
อืมอืม ครับใช่ฮะ อ่าอ่า
ถ้าไปเถียงแล้วเขาเกิดอารมณ์ไม่พอใจขึ้นมาเนี่ยอาจจะโดนรุมยำ
มันก็เป็น อ่า
ครับ
เนี่ยก็เลยไม่เถียงนะคะเดี๋ยวก็ยกมือไหว้ขอทางนะคะเดี๋ยวไปใช้สิทธิ์
ครับ ก็ แล้วพูดอยู่อย่างนี้อย่างเดียวขอใช้สิทธิ์อย่างเดียว
นะคะ เดี๋ยว ไปขอใช้สิทธิ์นะคะก็ขอทางหน่อยค่ะพี่แต่เขายกมือไหว้จะเห็นรูปเดียนยกมือไหว้ขอทางแต่เขาก็
อืมอืม ครับใช่
ไม่ให้เข้าไปเขาบอกไปไม่ได้ไม่ให้ใช้
อ่า อือฮะ
ไม่ไปปิดแล้ว
ครับอืม
นะคะ แล้วบอกแล้วเขาก็ หลังจากที่ฉันยืนอย่างเงี้ยก็มีคนเข้ามาเจรจา
อืม อืม
ครับ
บอกว่าพี่อยากเข้าไปเลย ตรงนั้นน่ะเขาปิดแล้วเดียนบอกว่ามันอีก5
อืม
เมตรเดี๋ยวขอไปดูได้ไหมว่ามันปิดไม่ปิดนะคะปิดจริงหรือเปล่าคือเดียนไม่อยากจะเชื่อคำพูดของคนเดียนอยากไปเห็นกับตา
อืม ครับ ครับ
อืม
อ๋อครับ
คือถ้าบอกเล่ากันมาว่าปิดแล้วเชื่อเลยนี่จะคงไม่ทำแค่นี้อีก5
ครับผม
เมตรไปได้ไหม
อาอาอา
แล้วก็ให้เข้าไปไหมฮะ
เขาบอกไปไม่ได้อันตรายตรงนั้นเป็นไฟคุณรู้ว่าตรงนั้นเป็นไฟคุณเข้าไปทำไมอันตราย
อาอา
เดียนก็บอกเอาก็ตรงนั้นมันพวกคุณไม่ใช่เหรอคะ
อา
อืม
ที่ยืนอยู่น่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะคุณเดินเป็นเพื่อนเดียนก็ได้เดินไปเป็น
อืม อืม
อืม
เพื่อนพี่ละกันนะ
ครับ
แล้วเขาว่าไง
อืม
เดินไปเพื่อนพี่เขาบอกไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดในที่สุดเขาก็รุนเดียนออกมา
อืม ครับ
แล้วคุณพิจารณีได้ลงคะแนนเสียงไหมครับ
อืม
ตกลงได้ลงไหมครับ
ไม่ได้ลงค่ะ
อ้าวเหรอครับอา
ตกลงเขตนั้นเขาปิดตั้งแต่เช้าอะค่ะตั้งแต่
อ๋อไม่มีใครได้ลงเลย
ครับผม
เช้าเลยไม่ได้ลงเลยค่ะ
ไม่มีใครได้ลงเลย อาครับ
แล้วพอเดียนไปแจ้งความเนี่ยเขาก็ที่ตรงหลังจากแจ้งความมันคนเยอะมากเต็มโรงพักเลยไปแจ้งความใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็คุยกันว่า พวกที่เขาจะไปลงคะแนนเนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ยผลปรากฏว่าไม่มีม็อบเลยเหลือสักคนเดียว
อืม
ประมาณสัก9 โมงเลยมันก็ไม่มีม็อบเหลือสักคนเดียวแต่ว่าหน่วยเลือกตั้งปิด
ครับ อืม ครับ
<laughs> เรียนว่าตลกนะคะ
อืมๆ
มันเป็นเรื่องที่ตลกร้ายมาก
อืมๆครับ
นะคะ